งานถาวร ที่ยังคงเปิดทำการจนถึงวันนี้ มาดามทุสโซถือเป็นผู้บุกเบิกตัวจริง ที่บุกค้นของโลกไม่
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
น้องไอซ์มาแล้ว
มาแล้ว กษัตริย์ไทยพระองค์ใดที่ทรงสละราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ลองเปิดดูสิ ข้างในมีอะไร มีคุณชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหม
เนี่ย จอมพลสฤษดิ์ธนรักษ์ จอมพลถนอม กิตติขจร สมเด็จพระศรีสุริโยไทย หนูเคยเรียนยัง กล่องสุดท้าย ลิ้นชักสุดท้าย จำลองศรีเมือง อดีตรองนายกรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหม
ใช่เหรอ เจ้าหญิงไดอาน่า
ตั้ง
นี่คือใคร
ฮะคนไหน
นี่คือใคร
สองคนเนี้ย
เสี่ยวผิงไง ใช่ไหม
ใช่เหรอ ไม่ใช่
สีเจียนผิง
หลี่เจี้ยนผิง
อ่า
อ้อ
ใช่ไหม
อันนี้ทำไงอ่ะ นี่เหรอ นะ
โอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้ให้ใส่ ลูกค้าลูกกูเหรอเนี่ย
เงียบเชียวไม่รู้จักเลยสักคน
นี่ปวีณาทองสุขได้ที่ได้นักกีฬา ที่ยกน้ำหนัก
รู้จักแต่คนเนี้ย นักบาส นักบาส
เหยาหมิงไงเหยาหมิง
แล้วก็รู้จักคนนี้ เกมให้เล่นอีกเหรอ ซี่ เล่นเร็วเร็วเร็วมาแล้ว อ้าว <laughs>
เตรียมตัวระวัง นี่
เล่นไงอ่ะ
เขาเบี่ยงไม้ เอาเพียง ว่า รอจังหวะรอจังหวะ ใจเย็นใจเย็นทำไม รอจังหวะดี ไปรอจังหวะดี โอ้ยจังหวะรอจังหวะ ถ้ามันเด้งพื้นมาได้ตี ไอ้เด้งพื้นมา
อะ
เขาคือใคร
ใคร
One Direction
ไหนอ่ะ
นี่อี
แม่ก็ฟังเพลงเขา
เหรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
One Direction ไง
เหรอ
เออ
ไม่รู้
เอาไอ้นั่งคุยกับเขาที่
ไม่เอา
ไม่ถ่ายไมเคิลแจ็คสันเหรอ ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
<laughs>
ใครอ่ะ
คนชุดดำนั่นมาดอนน่า คนนี้ คนใส่หมวกนี่ใครอะบิทนี่ปะ
ฮะ
ส่วนคนนี้จัสตินบีเบอร์ คนนั้นไมเคิลแจ็คสัน ส่วนคนนี้ อารีนาแกนเดส บียองเซ่
อันนี้คือเขาวัดสัดส่วนตามจริงเลยนะ สัดส่วนโครงหน้าเขา เอาเครื่องมือไปวัดเลย
มีนิชคุณด้วย
มีที่พี่ปายชอบไหมเนี่ย
ไม่มี แต่มีนิชคุณนะ
ไหน นิชคุณ
นี่ใครเนี่ย
ใครอ่ะ
มีชื่อไหม
เงียบไปกันพักหนึ่ง
อ๋อเขาชื่อเคที่เพอร์รี่
จริงเหรอ พี่
มีตัวนี้
ฮานิบาลเลกเตอร์
เฮ้ยมาริโอ
เฮ้ยซี
พี่มาริโอ
ที่หนูชอบดูไงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันนี้เรื่องหมอหลวงหรือเรื่อง เหลือเรื่องพี่มากเอ๊ะ
ฮะ
น่าจะเป็นพี่มากวะ
เออ
ไม่ใช่หมอหลวงฮะ
เออพี่มาก
อันนี้ ไม่รู้จัก
น่าจะเป็นหนังเรื่อง
อินเดียเหรอ
เออ
อันนี้ไงเอ็ดรู้จัก
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่อ๋อนี่สไปเดอร์แมน แล้วคนนี้สิใครแล้ว ฮิวจ์แจ็คแมน
วูฟเฟอรีน ตัวจริงใหญ่มากนะ
อ้าวก็เขาถึงชื่อฮิวไง
ตัวเบลอเลย
อุ๊ยกัปตันอเมริกา บูซีฮะจ้า
หนักนะเนี่ย
โลโล ไอ้ปายทำท่า ป้องกันหน่อย โอ้โล่บังตัวพี่ปายมิดเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวไปทำเหมือนต่อยแตก ข้างหลังไปข้างหลังดิ อย่างนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
แ
พอใช้มือทุบ จ้า
ไว้เออ
จ้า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  จ้า <laughs> ไปต่อ คืออะไรอะถ่ายรูปเหรอ
เขาบอกให้กดตรงปุ่มแดงอ่ะแม่เข้ามา
ที่ไปนับใหญ่ยันห้าแถว
นี่ไง
ที่เขามาสักที่เมืองไทยฮะ
ช่วงนี้ทั้งหมดเลย ช่วงนี้ทั้งหมด
เขามาสักเมืองไทยสักจริงๆ แองเจลิน่าโจลี ฮะ อยู่ไหนอะ
ปวดปาก
เป็นคนเนี่ยเริ่มทำ วิธีการทำเนี่ย
นี่ไงพี่ไปเวลาเขาทำเขาวัด มันมีเครื่องมือวัด
ปีก่อน
ยิ้ม
เรือล่มที่ชายฝั่งตะวันตกของเกาะ แต่ว่าเรือล่ม แล้วว่ายน้ำ น้ำที่ข้าวของต่างๆสูญหายไปหมด
When my friend called me and told me about this land, and it almost took one day to understand like.